ทนไม่พอรอไม่ไหวจากน้องมุกค่ะ เป็นไงบ้างคะพัดชาคะ
มุกขา ถ้าสมมุติว่าพี่เปรียบเพลงนี้ที่มุกร้อง เป็นการกระทำกับกระทำชำเราร่างกายคนรอบข้างเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้เองอะ
เพราะตอนนี้เนี่ยนี่ได้แค่เนี้ยไม่เจ็บเลย
โอ้โหจ้า ทำหน้าน่าสงสารมันได้แค่นี้อะ เพลงนี้มันคือแบบ
ต้องโหด
โหด
มันต้องหัวฟ้าอย่างเงี้ยแหละ
มันต้องแบบ
ถึงจะเอาอยู่
นะ มันมันมันแต่ละเพลงมันจะมี character เนาะ
ร้องต้องร้องเสร็จแล้วเอาหัวมาฟาดแบนเนอร์เนี่ยมันจะกำลังได้เลย
ไม่ใช่ปะโท แต่ว่ามันจะต้องแบบมันไม่ใช่ไม้นวมนะคะลูกเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูนุ่มไปสักนิดหนึ่งเหมือนกับแบบว่าจะเอาเพลงนี้ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เพราะเพลงมันแบบกลองมากีตาร์มาเต็มมาก แล้วก็ถ้าสมมติว่าให้พี่แนะนำแบบเอาไปพัฒนาได้นะ อยู่กับความหมายของเพลงได้มากขึ้นอีกเป็นคนไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาเรื่องการร้องอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอยู่อยู่กับเนื้อเพลงอยู่กับตัวเองให้ได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ sensitive กับสิ่งรอบตัวเยอะมากพี่ลูกโป่งยกแขนซ้ายตาก็ลอกอยู่แล้วอะ พี่จีนขยับตัวก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคนกรี๊ดหรืออะไรเงี้ยสติหลุดจากเนื้อหาเพลงได้มากเลยเพลงนี้มันกำลังโกรธอะ มันกำลังแบบ มันกำลังไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า กลายเป็นว่าพอจบเพลงคนปรบมือขำใส่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แอบแบบว่า
สมน้ำหน้าที่แกตบมือให้ฉันอย่างเงี้ยเหรอ
แอบเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่กับเพลงให้ได้มากกว่านี้อีกได้นะคะ
ค่ะ ค่ะลูกโป่งค่ะ น้องเป็นคนเสียงดีนะคะ แต่ว่า เพลงเนี้ยดูก็รู้เขาเป็นคนหวานนะพี่ดูสิใส่
จะให้มันฟันงงฟันงานมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เออใช่ มันอาจจะไม่ใช่เพลงที่เหมาะกับน้องค่ะ ถ้าเป็นเพลงแบบว่าใช้ร้องเพลงพี่อาจจะดีกว่านี้ เออถ้าร้องบางทีอาจจะมันอาจจะเข้ากับเขามากกว่าเพลงนี้เป็นแบบร็อกเกอร์มากต้องรุนแรง เป็นผู้หญิงวิ่งเหวี่ยงอ่ะ ซึ่งน้องคงไม่ใช่ เออนะคะ แล้วก็คือ แล้วก็คือ คือเขาร้องดีอะแต่ว่ามันเพลงมันไม่เหมาะ แล้วก็เป็นเนี่ยเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ร้องดีแต่ มันไม่ทำให้เราจำได้ ถ้าไม่ได้ร้องคนสุดท้ายนะพี่ก็จะจำไม่ได้ว่าน้องเอ๊ะร้องไปเมื่อไหร่ เพราะว่า มันไม่พุ่งออกมามากพอ มันไม่ได้ทำให้เราแบบสะดุดมากพอขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ฝึกต่อไป ทำยังไงก็ได้ให้เขามันสนใจเราที่สุดนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะขอบคุณลูกโป่งค่ะจีนค่ะ
โถแม่สาวหวานของพี่ กว่าจะประคองตนให้จบเพลงได้ทุกท่อนเอผ่านไปก็จะได้ได้ยินเสียงพูดในใจแล้วว่าเออผ่านไปแล้วเว้ย พอจบไปอีกฮุกหนึ่งเออผ่านไปอีกซะ
นะ
เออตลอดเวลานะเข้าใจค่ะเข้าใจเพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์เราเลยเนาะเหมือนเราน่าจะเป็นพวกแบบแนววอสซ่าหรือแพรวคณิตกุลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้หรือไม่ก็คิดว่าถ้าเกิดเอ่อพูดร้องเพลงพูดในใจอาจจะพอใกล้เคียงบ้าง
นะนะนะ เอ๊ะทำไมขายเพลงตัวเองกันหมด
ไม่คือพูดในใจมันจะเป็นเสียงแบบ เสียงกีตาร์ soft เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบฟาดบ่วงฟาดหาฟาดงาอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็แต่สิ่งหนึ่งที่ขอเพิ่มแล้วกันคือสมมุติถ้าวันหนึ่งเราตั้งใจหรือรักที่จะร้องเพลงโชว์จริงๆอยากให้มีความรู้สึกที่อยากดึงคนเข้ามาดูเรานิดนึงด้วยวิธีการต่างๆเช่นอย่างจังหวะหนึ่งที่ร้องแล้วอยู่ดีๆเดินเดินขึ้นมาแล้วสบตาคนอันนั้นดีมากนะ อันนั้นดีมากแล้วถ้าเสริมส่วนที่พี่พัชชาพี่ลูกโป่งพูดไปอีกเนี่ยมันจะ perfect เลยเราจะเป็นคนที่แบบน่ามองทันทีโดยที่ร้องเพลงอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณจีนค่ะและเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องวงด้วย